เนี่ยเดี๋ยวลองอ่านจากคอมเมนต์เพื่อนๆก็ได้ว่า นาสวนสนุก
แฟนคลับพี่น่ารักมากเลยเขาไม่ว่าหนูด้วยให้หนูแบบใกล้พี่เมื่อกี้
โอ้ย FC ผมน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
FC ผมเขาตีกันเอง
คู่นี้นะคะเรียกว่าได้มาร่วมงานกันใน MV เพลงใหม่ของสาวเจนนี่รัชนก ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็คาดเดาไว้ไม่ผิดค่ะว่าคู่ของเบสรักวนีคำสิงห์กับหนุ่มแน็กชาลีนะคะ ซึ่งคู่นี้ก็เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ยังมีการไลฟ์ขายของด้วยกันอีกด้วยค่ะ เรื่องของเคมีเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าเข้ากันดีมากๆ ทั้งสวยทั้งหล่อ ด้านแฟนๆเห็นแล้วค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าเหมาะสมสุดๆ งานนี้ค่ะล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่ทั้งคู่เนี่ยออกมาไลฟ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่แฟนๆเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์เลย ว่าอยากเห็นสาวเบสเนี่ยไปทำคอนเทนต์กับบรรดาสัตว์เลี้ยงของหนุ่มแน็กชาลีด้านของสาวเบสนะคะก็คือรีบปฏิเสธรัวๆ แล้วก็บางช่วงบางตอนค่ะเบสก็เอ่ยปากชมนะคะถึงแฟนคลับของหนุ่มแน็กว่าน่ารักมากๆเลย ไม่ว่าเลยนะคะที่ตัวเองเนี่ยใกล้ชิดกับหนุ่มแน็กแล้วคู่นี้ก็มีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆเรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะของทั้งคู่ แต่งานนี้นะคะกลับมีชาวเน็ตบางรายที่เข้ามาคอมเมนต์เรียกว่าส่อแววดราม่าเบาๆค่ะ โดยทางด้านของเพจดังอย่างเจ๊มอย108นะคะได้มีการโพสต์ถึงประเด็นนี้โดยมีการแคปคอมเมนต์จากชาวเน็ตค่ะ เกี่ยวกับสาวเบสนะคะที่พูดชมเนี่ยถึง FC ของหนุ่มแน็ก โดยคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเบสพูดหาเรื่องอีกละจะโทษใครล่ะ หรือบางคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาบอกว่าอันนี้เนี่ยด่า FC ของบิ๊กหรือเปล่า โดยทางด้านของเพจเจ๊มอยนะคะก็พูดเอาไว้นะคะว่าเมื่อเบสชื่นชมแฟนคลับของแน็กชาลี แต่ด้านถูกคิดว่าหาเรื่องประชดแฟนคลับบิ๊กหรือเปล่า ซึ่งเพจดังเขาก็บอกว่าปีนี้ปีชงลูกสาวหรือเปล่าไม่ว่าจะพูดอะไรทำอะไรแลดูผิดไปหมดเลย นางก็คงกลัวแฟนคลับแน็กเนี่ยไม่ปลื้มที่มาอยู่ใกล้แน็กอย่างนี้หรือเปล่า ส่วน BB นะคะเรา move on แล้วก็ support ศิลปินที่เรารักกันต่อเหอะนะ เพราะว่าหลังบ้านหลังสื่อ BB เขาไม่ได้มีผิดใจอะไรกัน ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนั่นล่ะงานนี้นะคะก็มีหลายๆคนเนี่ยทั้งชาวเน็ตและกลุ่มบรรดาแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันรัวๆไม่ว่าจะเป็นตาสว่างเลยบิ๊กกับเบสเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันแต่เป็นเพราะ FC บางก็มองนะคะว่าคนพูดอาจพูดแบบไม่ได้คิดคือ FC น่ารักก็ชมว่าน่ารัก มุมของ FC บิ๊กที่เคยติติงก็คิดดีไม่ได้ เพราะมันบ่งชี้ว่าแซะตรงๆ บางก็อดไม่ได้นะคะที่จะสงสารสาวเบสบอกว่าเอ็นดูเบสนะ นางคงไม่ได้แซะ FC ใครหรอก แต่ถ้าทำจริงนางก็โดนอีกใจดีกับนางเถอะและนี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากบรรดาชาวเน็ตค่ะ แล้วก็อย่างที่เพจดังเขาบอกนะคะว่า support ศิลปินที่รักกันเถอะค่ะ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเบสกับบิ๊กไม่ได้มีการผิดใจอะไรกันเลยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวลองอ่านจากคอมเมนต์เพื่อนๆก็ได้ว่านาสวนสนุก
แฟนคลับพี่น่ารักมากเลยเขาไม่ว่าหนูด้วยให้หนูแบบใกล้พี่เมื่อกี้
โอ้ย FC ผมน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
FC ผมเขาตีกันเอง
ขอบคุณนะคะ
FC น่ารักมากใน FC ผมอยู่กี่คนเนี่ยในนี้
เขายังเซ็ตไม่เสร็จ
เขายังเสร็จอยู่แข่งรถ โอ้จะไปแข่งอะไรน้องเบสนี่เป็นสาวที่ทั้งต่อยมวยเป็น
ไม่ เออต่อยก็ต่อยเป็นแหละจะบอกว่าไม่ก็อะไร
ขับรถก็โคตรเก่งใช่ไหม
ขับรถได้
แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ได้เนี่ย
เวอร์มาก
หาที่แข่งรถกันมาล่ะ
เออปะล่ะ
ก็ดีนะ ไปขับรถกัน
แต่ขับรถมันถ่ายคลิปยากนะ
ก็ติดกล้องมันให้รอบคันแล้วก็
มันก็จะไม่มีอะไรมันก็แค่ขับ
ก็ขับรถอย่างหนึ่งแล้วก็
นอกจากว่าเราอ๋อรู้แล้วเราต้องไปอันนั้นพี่มีรถแบบว่าที่มันขึ้นเขาขึ้นอะไรลงโคลนอะไรที่มันแบบลำบากได้ปะ
อย่าเลยเดี๋ยวพิการ เอาให้แบบว่าเราได้ทำงานแบบยาวๆเถอะ